ความพิเศษในตัวตนของคุณนะคะ ที่แตกต่างจากคนอื่น หลักๆเลยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ขงเบ้งเป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดนะคะ มีความเป็นผู้รู้เป็นลักษณะของนักวางแผน คนที่แบบคิดวิเคราะห์ ชอบอ่านใจคน ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของคน ลักษณะนิสัย เปรียบเสมือนคนที่แบบว่า ทำอะไรเนี่ยค่ะจะแบบรอบรู้เนาะ จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวหรือความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริงให้ใครรู้ แต่ว่ามักจะรู้ความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ เปรียบเสมือนขงเบ้งอะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะ แทนคนที่ฉลาดมากอะค่ะ คนที่เก่งฉลาด มีสติปัญญาเป็นเลิศอย่างเงี้ยค่ะ มีจิตวิทยาสูง ความพิเศษในตัวตนของคุณที่แตกต่างจากคนอื่น ผ่านความทุกข์ ความเศร้า ความยาก ความลำบากมาเยอะ มีประสบการณ์ที่ผ่านบททดสอบมามากมายค่ะ แล้วก็เป็นเสาหลัก เป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง เป็น เป็นคนที่เข้มแข็งหนักแน่น เป็นความมั่นคง ของครอบครัว อ่า ถ้าเป็น อ่า คือตัวตนของคุณน่ะ ผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายมามากมายจนทำให้ปัจจุบันเนี้ย เป็นคนเก่ง ที่เข้มแข็งผ่านจุดที่ยากที่เศร้ามาได้แล้วอะค่ะ ปัจจุบันเนี้ย อยู่ในจุดที่มีความมั่นคงค่ะ แล้วก็ยั่งยืนที่สำคัญนะคะ คุณ คุณเจออะไรมาที่มันเป็นแบบบททดสอบที่ยากๆ หรือคนยากๆอ่ะ ใครที่แบบมีเล่ห์เหลี่ยมหรือเคยทำร้ายทำอะไรไม่ดีกับคุณน่ะ คุณจะไม่ทำแบบนั้นกับใคร คุณจะเรียนรู้ที่ที่จะเข้าใจ ธรรมชาติของมนุษย์ เรียนรู้ที่จะเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่น แล้วมันทำให้คุณน่ะเป็นคนที่แบบมีจิตเมตตาสูงอะค่ะ อ่า เข้าใจความทุกข์แล้วก็ ชอบจะเป็นที่ปรึกษาเนาะ ชอบจะให้ชอบที่จะให้คำแนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น เพราะว่าชีวิตน่ะผ่านอะไรมามากมายค่ะ ผ่านเรื่องยากเรื่องเศร้ามาเยอะ ไพ่ท่านท้าวทศรถ ความแตกต่างนะคะ ความพิเศษของคุณที่แตกต่างจากคนอื่น ชุดเนี้ย หลายท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ เซนส์สัมผัสแรงมากเลยค่ะ เป็นคนที่เซนส์แรง ชีวิตไม่ง่าย ชีวิตผ่านเรื่องยากมาเยอะ ทำให้คุณนะคะเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจหลายๆเรื่อง ที่มันเกิดขึ้น แล้วเปรียบเสมือนคนที่สามารถครองใจผู้อื่นได้ค่ะ สามารถมีเป็นคนที่แบบมีจิตวิทยาครองใจคนได้ เหตุผลเพราะว่าตัวคุณเองอะค่ะ ผ่านความยากความลำบากมาก่อน จนกลายเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นเข้มแข็ง เข้าใจความทุกข์ของผู้อื่น แล้วก็ปรารถนาดีอยากจะแบบเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาหรือคอยช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ก็ได้ อ่า เหมือนเป็น เหมือนเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่แบบ เป็นนักวางแผน เป็นคนที่ถ้าทำงานอะไรก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มีความอดทนสูง เก่งขยันเข้มแข็ง หนักแน่นอดทน เป็นเสาหลักของตัวเอง เป็นที่พึ่งของคนรอบข้าง เป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วก็เข้าใจคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ